ฮิปโปเพื่อนสนิทแตงโมให้ข้อมูล ดี เอส ไอ โทรศัพท์หาแตงโมวันเกิดเหตุเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ได้คุยสั้นๆ ถามแตงโมว่าพรุ่งนี้ไปออกรายการคนเดียวได้ไหม แตงโมตอบกลับว่าแป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับ น้ำเสียงปกติ มีเสียงลมพัดเข้าโทรศัพท์ เมื่อทราบข่าวก็ไปที่เกิดเหตุ ปอโชว์โทรศัพท์ให้ดูว่าคุยกับผู้กำกับแล้ว ให้บอกทุกคนว่าแตงโมตกท้ายเรือ ขับเรือแปดน็อต ต้องบอกว่านี่คือความจริงว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ รู้สึกงง ทำไมต้องเตี๊ยมกัน บอร์ดคดีพิเศษเผยสาเหตุรับสอบสวนคดีพิเศษในคดีฮั้วเลือกสวแค่ฟอกเงิน พบเงินที่ถูกใช้ในขบวนการเลือกสวมีมากกว่า สามร้อย ล้านบาท สวไม่แสดงความเห็นหลัง ดี เอส ไอ รับคดีฮั้วเลือกสวฐานฟอกเงินเป็นความผิดพิเศษ ด้านประธานวุฒิสภาไม่รับสายโทรศัพท์จากสื่อมวลชน และมีสวหลายคนติดต่อไม่ได้ นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผย เตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปลายเดือนมีนาคมนี้ โดยปรับเกณฑ์ใหม่ การถือครองทรัพย์สินและรายได้ โดยจะดูให้รอบคอบที่สุด สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าสถานทูตจีนประจำกรุงวอชิงตันออกแถลงการณ์ระบุหากสงครามเป็นสิ่งที่สหรัฐต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสงครามภาษี สงครามการค้า หรือสงครามรูปแบบใดก็ตาม จีนพร้อมสู้ถึงที่สุด หลังทั้งสองประเทศขึ้นภาษีตอบโต้กันแล้วสองรอบ